สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า Mitsubishi Pajero เข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างนะครับเลือกใช้เป็นโช้คชุดนี้ครับผม วาย เอส เอส E Series Full Set นะครับระบบการทำงานของ วาย เอส เอส E Series นะครับเป็นแบบ monotube นะครับตัวกระบอกนะครับทำจากอลูมิเนียมนะครับทำให้มีน้ำหนักที่เบานะครับและระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้สามารถใช้โช้คอัพได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับความหนืดไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับระบายความร้อนเร็วมากๆนะครับตัวนี้การตอบสนองโช้คอัพดีมากๆนะครับกระชับฉับไวนะครับเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะนั่งเยอะนั่งน้อยขับเร็วขับช้านะครับตัวนี้จะมีวาล์วแปรผันในตัวนะครับเวลาลูกค้านะครับขับไปนะฮะไม่ต้องก้มปัดเองให้เสียเวลานะครับตัวโช้คอัพเนี่ยจะปรับให้แบบอัตโนมัตินะครับเรียกว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งานในชีวิตประจำวันและวันนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้แบบ full set นะครับติดตั้งพร้อมกับตัวสปริง วาย เอส Performance นะครับทำให้ช่วงล่างเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากจะลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายได้แล้วนะครับในการขับขี่ที่ความเร็วประมาณหนึ่งนะครับยังทำให้นิ่งมากๆนะครับ อะไหล่ทั้งหมดนะครับทั้งเบ้าโช้คกันกระแทกกันฝุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับและลูกค้านะครับเลือกเปลี่ยนตัวนี้ด้วยกันกระแทกปีกนกบนนะครับเรียกว่าครบเซตเลยนะครับมาจัดการนะครับบำรุงรักษาซ่อมช่วงล่างใหญ่ที่นี่นะครับร้านยางเจริญรุ่งเรืองสำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Mitsubishi Pajero หรือจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนปีไหนอยากเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่างซ่อมบำรุงช่วงล่างเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ